ท่ามกลางแมกไม้อันร่มรื่นที่อยู่ไม่ไกลจากชายทะเลอันอุดมสมบูรณ์นั้น ยังมีเมืองใหญ่อยู่เมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองพรหมสวรรค์ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ เมืองแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากทะเลอันกว้างใหญ่ จึงทำให้บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพฤกษาอาหาร และชาวเมืองต่างมีความเชื่อกัน ว่าที่เมืองพรหมสวรรค์มีความอุดมสมบูรณ์ตลอดมานั้น ก็เป็นเพราะว่าเจ้านาคาแห่งท้องบาดาล ช่วยดูแลและดลบันดาลให้พืชผลมีความอุดมสมบูรณ์เพื่อเลี้ยงดูคนรุ่นต่อรุ่นเรื่อยมา จนถึงรัชกาลของท้าวพรหมเทพที่ได้ขึ้นปกครองเมืองพรหมสวรรค์ ในทุกๆปีนั้น ชาวเมืองพรหมสวรรค์จะทำพิธีขอบคุณเจ้านาคา ที่พวกเขามีความเชื่อกันว่าได้ช่วยดูแลบ้านเมืองให้สงบสุขและอุดมสมบูรณ์ และปีนี้ การบูชาเจ้านาคาก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว และความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ยังคงมีอยู่เช่นเดิม แต่กลับเกิดความไม่สงบขึ้นในเมืองพรหมสวรรค์ เนื่องจากท้าวพรหมทัตซึ่งเป็นน้องชายของท้าวพรหมเทพ ต้องการล้มท้าวพรหมเทพเพื่อขึ้นปกครองเมืองเสียเอง จึงทำให้ท้าวพรหมเทพคิดหนัก และไม่อยากจะทำอะไรรุนแรงเนื่องจากรักน้องชายมาก แต่ถ้าจะยกอำนาจการปกครองบ้านเมืองให้ เมืองพรหมสวรรค์ก็คงจะล่มจมในสักวันหนึ่ง ท้าวพรหมเทพเป็นทุกข์และได้แอบออกไปเดินที่ริมทะเลตามลำพังเพื่อขบคิดหาทางออก ท้าวพรหมเทพเดินก้มหน้าครุ่นคิดไปเรื่อยๆ เขาเลยได้เห็นพญานาคตนหนึ่งที่กำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ในท้องทะเลกว้าง พญานาคตนนั้นเป็นพญานาคหนุ่มชื่อว่าท้าวทันตรส และเพิ่งได้รับช่วงการปกครองเมืองบาดาลต่อจากพ่อของเขา ด้วยภาระอันมากมายที่เขาได้รับ ทำให้พญานาคหนุ่มเกิดความเครียด จึงได้ว่ายน้ำขึ้นมายังเมืองมนุษย์ และว่ายน้ำเล่นอยู่ไม่ไกลจากชายหาดมากนัก เพราะเขาเห็นว่าร้างผู้คน แต่จู่ๆท้าวพรหมเทพกลับเดินออกมาจากราวป่าและเดินครุ่นคิดเหมือนคนทุกข์หนัก เมื่อท้าวทันตรสเห็นท้าวพรหมเทพก็คิดพิเรนอยากพูดคุยด้วยขึ้นมา เลยแปลงกายเป็นมนุษย์ และทำทีเป็นเดินอยู่จนท้าวพรหมเทพไปเห็นเข้า ท้าวพรหมเทพรู้สึกแปลกใจ ที่เห็นชายหนุ่มที่ดูแล้วอายุน่าจะน้อยกว่าเขาอยู่มาก กำลังเดินอยู่ในท่าทีเดียวกับตนเองเขาเลยเดินเข้าไปทัก สวัสดี เจ้าเป็นใครกัน ข้าเป็นคนต่างถิ่นนะท่าน เห็นชายทะเลสวยงามก็เลยอยากมาเดินเล่น ท้าวพรหมเทพและท้าวทันตรสพูดคุยกันอย่างถูกคอ โดยที่ท้าวพรหมเทพไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นพญานาค แต่ท้าวทันตรสนั้นรู้ว่าท้าวพรหมเทพเป็นใคร และรู้ถึงความทุกข์อันใหญ่หลวงที่อยู่ในจิตใจของเขาด้วย เมื่อสัมผัสได้ถึงความทุกข์ที่แสนจะน่าอึดอัดของท้าวพรหมเทพ ก็ทำให้ท้าวทันตรสฉุกคิดขึ้นได้ ว่าปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่นั้นช่างเล็กน้อยเสียเหลือเกิน เขาจึงเอ่ยปากช่วยเหลือท้าวพรหมเทพ สิ่งที่ท่านเผชิญอยู่ ข้าช่วยท่านได้แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ข้าไม่มีสิ่งใดให้เจ้าดอก ข้ามีแค่ลูกสาวตัวน้อยอายุเพียงสิบขวบ เจ้าไม่ต้องการอยู่แล้ว ท้าวทันตรสอมยิ้มและเห็นลูกสาวของท้าวพรหมเทพด้วยญาณของพญานาค เขาพิจารณาเด็กหญิงตัวน้อยแล้วก็มีความพึงพอใจ และบอกกับท้าวพรหมเทพ ว่าการช่วยเหลือครั้งนี้ขอแลกเปลี่ยนกับลูกสาวของท้าวพรหมเทพ เมื่อเธอนั้นอายุได้ยี่สิบปีเต็มเขาจะมารับเธอไปเป็นเจ้าสาวของเขา เมื่อท้าวพรหมเทพได้ฟังก็หัวเราะขำอย่างไม่ถือสา พร้อมบอกว่าถ้าชายหนุ่มทำให้ปัญหาที่เขาเผชิญอยู่หมดไป เขาก็ยินดีที่จะยกลูกสาวให้ เมื่อลูกสาวของข้าอายุได้ยี่สิบปี ข้าจะส่งนางไปให้เจ้าได้ที่ไหนกันเล่า ท่านไม่ต้องห่วง แล้วข้าจะมารับเอง ท้าวพรหมเทพหัวเราะชอบใจและท้าวทันตรสก็หัวเราะร่วมด้วย ท้าวพรหมเทพนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่พูดคุยกันเป็นเพียงแค่การคุยกันเล่นๆ ทั้งคู่นั่งพูดคุยกันจนตะวันคล้อยต่ำ จากนั้นท้าวพรหมเทพก็ขอตัวกลับไป เมื่อเขาเดินกลับเข้าไปในราวป่าก็ได้ยินเสียงตูมใหญ่เหมือนกับมีสิ่งใดร่วงหล่นลงน้ำ ท้าวพรหมเทพหันขวับไปมองทันที แต่ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากพื้นน้ำที่กระเพื่อมแผ่วงกว้าง เขาทำสีหน้าสงสัยอยู่ชั่วอึดใจ จากนั้นก็เดินกลับเข้าไปในเมือง แต่พอไปถึงท้องพระโรงเขากลับตกใจมาก เพราะพรหมทัตน้องชายที่เคยฮึกเหิมคิดจะล้มล้างเขา กลับกลายเป็นคนละคน เขาคุกเข่าลงนั่ง ขอโทษในสิ่งที่ตนเองกระทำลงไปทั้งหมด และสัญญากับท้าวพรหมเทพว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ได้โปรดให้อภัยข้าด้วยพี่ชาย ข้าจะไม่คิดทำเช่นนั้นอีก และจะช่วยพี่ดูแลบ้านเมืองให้ดี ให้สมกับที่ท่านพ่อได้ฝากฝังไว้ ท้าวพรหมเทพทั้งตกใจและแปลกใจ กับการเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันของน้องชาย และคิดถึงชายหนุ่มที่พบกันตรงชายหาด ชายหนุ่มคนนั้นบอกว่าเมื่อเขากลับเข้ามาในเมือง ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแต่ท้าวพรหมเทพก็ยังไม่แน่ใจนัก เขายังคงคอยเฝ้ามองน้องชายว่าจะกลายเป็นคนดีจริงๆหรือไม่ จนห้าปีผ่านไป พรหมทัตก็ยังคงทำตามคำพูด ทำให้ท้าวพรหมเทพสบายใจและปกครองบ้านเมืองอย่างสุขสงบเรื่อยมา จนกระทั่งสิบปีผ่านไป และสกุลเนตรลูกสาวของท้าวพรหมเทพได้เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยงาม เธอสดใสร่าเริงแต่ไม่ยอมผูกสัมพันธ์กับชายใด และเธอก็ไม่รู้ว่าเธอนั้น จะต้องไปเป็นเจ้าสาวของท้าวทันตรสด้วย หญิงสาวใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จนค่ำคืนหนึ่งเธอได้ฝันเห็นท้าวทันตรส ในฝันนั้น เธอกำลังเดินตามท้าวทันตรสอยู่ในที่แห่งหนึ่งซึ่งมีแต่พื้นน้ำล้อมรอบ หญิงสาวตกใจมากและพยายามร้องเรียกหาพ่อ ทันใดนั้นเธอก็ตกใจตื่น หญิงสาวยันตัวลุกขึ้นนั่งและงุนงงกับความฝันนั้น ฝันอะไรกันเนี่ยแปลกประหลาดเชียว ฝ่ายท้าวพรหมเทพ เมื่อลูกสาวอายุครบยี่สิบปี เขาก็คิดถึงชายหนุ่มคนนั้น และได้เดินไปที่ชายหาดตามลำพัง แต่พอไปถึงก็เห็นท้าวทันตรสนั่งมองท้องทะเลอยู่แล้ว เขาเดินเข้าไปหาด้วยความดีใจ ทั้งสองได้ทักทายกัน และท้าวทันตรสก็ทวงถามเรื่องลูกสาวของท้าวพรหมเทพ ท้าวพรหมเทพก็ยืนยันว่าจำได้ แต่อยากรู้ว่าท้าวทันตรสเป็นใคร เพราะเขาอยากรู้ว่าผู้ที่จะมาเป็นสามีของลูกสาวนั้นเป็นใคร มีหัวนอนปลายเท้าอยู่ที่ไหน ข้าจำเป็นต้องรู้ โปรดบอกข้าเถิดว่าเจ้าเป็นใครกัน ท้าวทันตรสเลยเปิดเผยตัวตนให้เห็น เมื่อท้าวพรหมเทพเห็นชายหนุ่มกลายเป็นพญานาค เขาก็ตกใจมากและบอกว่าจะไม่ยอมยกลูกสาวให้ เพราะท้าวทันตรสเป็นพญานาค จากนั้นก็รีบวิ่งหนีเข้าเมืองไป ส่วนท้าวทันตรสก็เกิดความไม่พอใจที่ท้าวพรหมเทพผิดสัญญา สัญญาต้องเป็นสัญญาสิท่าน อย่างไรเสีย ท่านก็ต้องยกลูกสาวให้กับข้า ในค่ำคืนนั้น ท้าวทันตรสได้มาเยือนท้าวพรหมเทพถึงในห้องนอน ท้าวพรหมเทพตกใจมากที่พญานาคตัวใหญ่และดูทรงอำนาจเลื้อยเข้ามาในห้องนอนของเขา เขายืนนิ่งตกตะลึงและไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้ เมื่อท้าวทันตรสกลายร่างเป็นมนุษย์ เขาก็ต่อว่าท้าวพรหมเทพที่หลีกหนีความจริงและไม่ทำตามสัญญา ข้ารู้ว่าข้าผิดสัญญา แต่จะให้ลูกสาวข้าไปอยู่กับท่านได้อย่างไรกัน ทำไมจะไม่ได้เล่า นางคือคู่หมายของข้า ย่อมอยู่กับข้าได้ทุกหนแห่งแม้แต่เมืองบาดาล แต่ท้าวพรหมเทพก็ไม่ยอม แม้ท้าวทันตรสจะบอกว่าตนเองนั้นไม่ใช่พญานาคธรรมดา แต่เป็นถึงเจ้าแห่งนาคาปกครองเมืองบาดาล ท้าวพรหมเทพก็ยังไม่ยอมยกสกุลเนตรให้อยู่ดี ท้าวทันตรสเลยโกรธเคืองและหาว่าท้าวพรหมเทพดูถูกตน ทั้งที่เมืองพรหมสวรรค์นั้นตนก็เป็นผู้ดูแลให้ความร่มเย็นเป็นสุข แถมยังเปลี่ยนให้พรหมทัตกลายเป็นคนดีอีกด้วย ก่อนจะกลับไป เขาได้ขู่ว่าจะกลับมาพร้อมกับความน่าหวาดกลัว จนไม่นานนัก ท้าวทันตรสก็กลับมาจริงๆ และครั้งนี้เขามาพร้อมกับกองทัพงูมีหงอน เมืองพรหมสวรรค์จึงประสบภัยที่น่ากลัว คือมีงูใหญ่ล้นเมือง งูมากมายบุกเข้ามาในเมืองเหมือนน้ำไหลบ่าและเลื้อยยั้วเยี้ยไปทั่วทุกชายคาบ้าน ส่วนท้าวทันตรสได้กลายร่างเป็นพญานาคตัวใหญ่โตพันรอบเมืองเอาไว้ ที่ส่วนหัวนั้นก็ฉกเข้าไปในห้องนอนของท้าวพรหมเทพและมีงูใหญ่เลื้อยพันเตียงพันตัวของท้าวพรหมเทพไว้ ท้าวทันตรสนั้นไม่ได้มีใจอยากจะทำร้ายใครหรือทำให้ชาวเมืองพรหมสวรรค์ตกใจ เขาเพียงต้องการจะข่มขู่ท้าวพรหมเทพเท่านั้น และกำชับสมุนทุกตัวไม่ให้ทำร้ายชาวเมืองหรือทำให้ชาวเมืองตกใจ แต่ชาวเมืองก็ตกใจอยู่ดีเมื่อเห็นงูใหญ่อยู่เต็มเมือง และท้าวพรหมเทพเองก็ตกใจจนตาเหลือกเมื่อตื่นขึ้นมาและเห็นงูใหญ่ตัวโตรายล้อมอยู่ อะ อะไรกันนี่ ท้าวพรหมเทพได้ยินเสียงชาวเมืองหวีดร้องด้วยความตกใจ และทหารได้วิ่งเข้ามาแจ้งถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น แต่พอเห็นงูมีหงอนตัวใหญ่อยู่รายรอบเตียงของเจ้าเมือง ทหารคนนั้นก็รีบวิ่งหนีไป ท้าวพรหมเทพไม่สบายใจและหวาดกลัวไม่น้อย จึงยอมเจรจากับท้าวทันตรสอีกครั้ง ท้าวทันตรสจึงสั่งให้สมุนทุกตนกลับไปยังเมืองบาดาล และชาวบ้านก็ส่งเสียงโห่ร้องดีใจที่งูใหญ่พากันเลื้อยหายไป ส่วนท้าวทันตรสที่กลายเป็นมนุษย์แล้ว เขาพร้อมจะไปรับตัวเจ้าสาวของเขา แต่ท้าวพรหมเทพได้ห้ามไว้ และบอกให้ท้าวทันตรสอุ้มเธอไปในตอนที่หลับไหลอยู่เพราะไม่อยากให้ลูกสาวต้องตกใจกลัว ย่อมได้ และข้าจะพานางไปในวันนี้ เชิญเถิด ท้าวพรหมเทพได้ฝากฝังให้ท้าวทันตรสดูแลสกุลเนตรให้ดีอย่าทำให้นางเสียใจ ซึ่งท้าวทันตรสก็รับปากเป็นอย่างดี แต่ถึงแม้ชายหนุ่มจะรับปากอย่างมั่นเหมาะ ท้าวพรหมเทพก็ยังไม่สบายใจนักเพราะเขาไม่ได้บอกเรื่องนี้แก่ลูกสาว เขาหวั่นใจว่าเมื่อเธอตื่นขึ้นมาและเห็นตัวเองอยู่ในที่แปลกๆหญิงสาวคงจะตกใจมาก ข้าจะทำอย่างไรดีสกุลเนตรลูกพ่อ ฝ่ายท้าวทันตรสเมื่อไปยืนอยู่ต่อหน้าสกุลเนตรที่นอนหลับไหลอยู่ เขายืนพินิจใบหน้าอันจิ้มลิ้มและยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ เพราะในครั้งที่นั่งพูดคุยกับท้าวพรหมเทพเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว เขาก็ไม่ได้คิดจริงจังนัก แต่เมื่อสามปีที่แล้วเขาได้ขึ้นมายังเมืองมนุษย์ และเห็นสกุลเนตรที่ติดตามพ่อออกไปดูแลชาวเมือง ทำให้เขาตกหลุมรักหญิงสาวในทันทีและรอวันให้เธอมีอายุครบยี่สิบปีเพื่อกลับมาทวงสัญญาที่ท้าวพรหมเทพได้ให้ไว้ ไปกันเถอะเจ้าสาวของข้า ขณะที่ยังไปได้ไม่พ้นเขตเมืองพรหมสวรรค์ จู่ๆสกุลเนตรก็ลืมตาตื่น และพบว่าตัวเองอยู่ในอ้อมกอดของชายแปลกหน้า หญิงสาวหวีดร้องด้วยความตกใจและดิ้นรนจนหลุดออกจากอ้อมแขนของท้าวทันตรส ท้าวพรหมเทพที่ติดตามมาห่างๆนั้นได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจึงรีบวิ่งเข้าไปหาลูกสาว เมื่อสกุลเนตรเห็นพ่อเธอก็วิ่งเข้าไปกอดพ่อไว้แน่นและละล่ำละลักบอกด้วยความตกใจ พ่อจ๋า นี่ใครกัน เขาคือเขาคือสามีของลูกและจะเป็นเจ้าชีวิตของลูก ท้าวพรหมเทพพูดออกมาด้วยสีหน้ายุ่งยากใจ แต่สกุลเนตรกลับตกใจมาก เธอมองท้าวทันตรสด้วยความตกใจและแอบหลบอยู่ด้านหลังของพ่อตลอดเวลา ซึ่งท่าทีนั้นทำให้ท้าวทันตรสมองด้วยความเอ็นดู เขาบอกให้ท้าวพรหมเทพเล่าเรื่องราวให้สกุลเนตรได้รับรู้ ท้าวพรหมเทพเลยจำใจต้องบอกเรื่องราวทั้งหมด เมื่อสกุลเนตรรู้ เธอจึงยอมไปกับท้าวทันตรสด้วยความเต็มใจ ท้าวทันตรสพาหญิงสาวลงสู่เมืองบาดาลและได้จัดงานแต่งขึ้นอย่างใหญ่โต เขายกย่องให้สกุลเนตรเป็นมเหสีของเขา ชายหนุ่มคอยดูแลเอาใจใส่จนสกุลเนตรไว้วางใจ เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ ใหญ่เจ้าจึงยอมมากับข้าแต่โดยดี บุญคุณต้องทดแทนเพคะ ท่านเคยช่วยท่านพ่อของข้าและช่วยบ้านเมืองของข้าไว้ ท้าวทันตรสยิ้มอย่างอ่อนโยนและโอบกอดสกุลเนตรอย่างรักใคร่ ทั้งคู่ครองรักอยู่ณเมืองบาดาล สกุลเนตรได้ให้กำเนิดลูกชายแก่ท้าวทันตรสถึงสี่คน และจากไปตามอายุขัยของมนุษย์ ท้าวทันตรสนั้นไม่เคยลืมเธอและไม่เคยมีหญิงใดมาเคียงข้างแทนสกุลเนตรอีกด้วย เขาดูแลลูกชายทั้งสี่คนเป็นอย่างดีและปกครองเมืองบาดาลพร้อมๆกับดูแลเมืองพรหมสวรรค์อย่างดีเสมอมา